ดูพระเป็นไม่เห็นยาก หลวงปู่ทวด เสาอากาศคางขีดปี 05 กับนิวคลองเจ็ดผมสรุปมาให้แล้วไป
หลวงปู่ทวดหลังสือใหญ่สรุปให้แบบไวๆเลยนะเสาอากาศคางขีดดูยังไงที่มาของบล็อกนี่เส้นเสาอากาศดูตาเปล่าก็เห็นนะครับ เห็นไหมเป็นเส้นเสาอากาศมา คางขีดดูยังไงดูตรงนี้แหละใต้คางมีขีด พระส่องไปตามองค์พระจะเป็นเส้นเสี้ยนบานเลยเสี้ยนคมๆเลยนะเสี้ยนคมๆเลยนะนี่ ตรงร่องมือนะ แล้วดูรอยกระแทกเห็นไหมคุณเห็นรอยกระแทกตรงนี้ไหม ยิ่งรอยกระแทกนี้ยิ่งดูง่ายเลยนะนิ้วมือต้องยาวๆแบบนี้นะเส้นเสี้ยนต้องเยอะๆอย่างนี้เห็นป่ะเส้นเสี้ยนเยอะมากข้างหัวนะครับเหนือหู จะเป็นเหมือนใบตัดเลยเห็นดูตาเปล่าก็เห็นจะเป็นเหมือนตัวตัดเลย พลิกหลังมา นี่นะ สวยนะพระองค์นี้สวยนะ เห็นป่ะเส้นเสี้ยนสัตว์ออกนี่พวกรอยปิ้นรอยพับพวกนี้สำคัญมากต้องมีนะครับรอยกระแทกตัวนะ แบบนี้ยินดีรับเช่านะครับ